สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน และแปลงร่ำรู้ทางไปเดี๋ยวต้องไปดักข้างหน้า ไปดักข้างหน้าก่อน <laughs> รู้ทาง <laughs> มันรู้ทาง ไม่ทันแล้ว รู้ทางละ มาแล้วพ่อไม่ไปนะพ่อกลับละ เดี๋ยวพ่อกลับละ ใช่เขาเคยไปแต่พาเขาเดินทางนี้บ่อยไงจำเส้นทาง เดี๋ยวเราไม่เจอเขาเราเขาก็เดินกลับมาคันเนี้ย แป้งล่ำ แต่แรกว่าจะให้ชื่อแพรวล่ะชื่อว่าน้องแพรวก็เลยโอ้ ชื่อนี้ไม่ใช่ซ้ำหรอก เพราะว่ากลัวสายุทธหลงคนก็เลยเออเปลี่ยนเอาเป็นแป้งล่ำแล้วกัน ใช่ไหมสายุทธ นี่มาแล้วนะครับงาน ปั้น เก็บรายละเอียดสลายุทธนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน ก็พาแป้งล่ำมาเดินเล่นก่อนเช้าๆหลังกินนมเสร็จนะครับหลังกินนมเสร็จพาเข้ามาเดินเล่น นะครับ ได้ ดูครับเขาจะไปทางไหนไม่รู้เลย นะครับมาทางนี้ไปกลับบ้านไป กลับบ้านเร็วกลับบ้านกลับบ้าน ไป กลับบ้าน ไปเร็ว กลับบ้านเร็ว กลับบ้านไป ไปไหม ไปเร็ว กลับบ้านกลับบ้าน ต้องใช้เชือกนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงเช้าๆจะนั่นหน่อย ต้องพาเขาไปตรงนู้นตรงต้นไม้ด้านนู้นนะครับ กินนมอิ่มแล้วก็พาออกกำลังกายก่อน ถ้าพาเข้ามุ้งเราเขานอนทั้งวันแน่ นะเขาจะนอนแบบไม่นั่นเลยไม่ค่อยเดิน ก็ อีกไม่กี่วันก็จะเตรียมตัวไปทำคอกให้น่าจะมีพื้นที่ให้เดิน นะครับเดินทั้งวันนะครับที่สวน ตัวนี้ก็ให้เดินอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับไม่เยอะ แต่ที่สวนปล่อยทั้งวันนะครับพื้นที่กว้าง นะครับ มาเร็ว หยุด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  หยุดหยุดหยุดนะครับ ไป ทางนี้ทางนี้เดินทางนี้ดูทางนี้ทางนี้เดินทางนี้ไปไปไปโอ้ยเดินเป็นวงกลมอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับ ทางนี้ นะครับเดินเป็นวงกลมไปเลย นี่ครับ ตัวเล็งตั้งเล็งตั้งเล็งอย่างนี้ เดินแล้วนะตัวนั้นเนี่ย ไปอยู่ใกล้ๆร่ม วิ่งกระโดดย่องย่องเลย ได้ออกกำลังกาย ดูซิจะไปไหน ดูซิจะไปไหน ต้องใช้เชือกนะฮะต้องใช้เชือกปกติจะไม่ใช้แต่วันนี้ต้องใช้เพราะว่าแป้งล่ำจะ นั่นหน่อย ดื้อๆหน่อยวันนี้ เป็นไงลูก ฮะ ไปไหน ทางนั้นไปไม่ได้เขาฉีดยาไว้อยู่หนูดูได้แค่ตรงนี้ นะครับ ไปเดินต่อไหม ไปเข้าบ้านไป ไปเข้าบ้านไปเดี๋ยวพ่อจะพาไปล้างความสะอาดคอกให้หนูก่อน ไป มาเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วไป เดินเร็วเข้าคอกแล้วไปเข้าคอกไปเขาคิดว่าสีเขียวเห็นสีเขียวนึกว่าคอกกันเนี่ย ไปไปอีก ยังไม่ถึง เอาจะไปไหนอ่ะ มันจะอยู่นี่เหรอ อยู่นี่ป่ะ หรือหนูจะอยู่นี่ นี่หนูจะอยู่นี่แล้วเราให้พ่อไปล้างคอกให้ก่อนแล้วค่อยมาเอาหนูไปบ่ อะ ต้องอาบแดดบ้างนะลูกอยู่แต่ในร่ม ใช่ไหม หนูอยู่แต่ในร่มไม่ได้ต้องออกแดดบ้าง ไป ไปกลับบ้านไปเร็วกลับบ้าน นี่ครับ ออกจะอืดๆหน่อยวันนี้ เดี๋ยวโดดเดี๋ยววิ่ง นะครับ มา เข้าร่มก่อนไหม เข้าร่มตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้กับพ่อนี่ยังไม่ให้เข้ามุ้ง นะครับ นี่ก็จะเอามัดไว้ที่ท้ายรถก่อน นะครับไปที่ท้ายรถก่อนเดี๋ยวจะทำความสะอาดคอกให้เขาก่อนนะครับนะ ก็จะทำความสะอาดคอกให้ก่อนแล้วค่อยเอาเขาเข้ามานอน นะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน
ป้าดูพัดลมสิป้า ป้าพัดลม
เดี๋ยววันนี้ก็จะเทพื้นนะครับลานองค์ปู่อีกส่วนหนึ่ง นะครับจะเทพื้นลานองค์ปู่ก็
น่า
เตรียม
เห็นไหม
ปรับนะครับปรับพื้นที่ก่อนนะครับปรับพื้นที่
มาแล้ว สงสัยน่าจะกินแตนมาลุงเอ้ย
โอ้ ไปแล้วครับบัด
ไปแล้วไปแล้วไปตกปลาไปตกปลา
เขาตากแดดเขาตกพัดลมก็เปิดให้เขาด้วย
นั่น
แต่มันปีของเขาอย่าง
นั่น
อ๋อ
นั่น
ฮะ
อันนี้เขาเปิดให้แขกแต่แขกไปน่ะไม่รู้ไปตอนไหน
เคยเห็นแต่ไทย
แขกไปอ่ะ
บริเบิ้งดอกข้าจะเริ่มคลิปหรือเปล่า
จับ
โอ้ย
จับไอ้เบี้ย
ป้า อารมณ์ดีนะป้า
ไปกินกล้วยแล้ว
กูละย่ากูละ
ไหนกินลำไยด้วยมันจะได้เพิ่มความหวาน
กินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้ว
โอ้หวานเลยป้า
ไปกินกล้วยแล
ว้
ว
กิ
พ่อสาย
ให้กว่านี้ให้กว่านี้
ดีกว่าเขา
นกล้วยหรือกินแตนมาเนาะ ไปดีกว่าข้างนู้นก็แรงข้างนี้ก็แรง
เออ
ไปก่อน
กินลำไยช่วยชาติ มาดูป่ะ ลำไยช่วย
ไม่เคยค่ะ
ดึงไปเสียบโดมเลย ดึงออกไปเลยพอไปเสียบโดมนู่น
เอาไปเอาซ้ายมันไปเสียบโดมดูนะ
เวลาปาดปูนมันก็ไฟฟ้าไปอยากเล่น
เออ สายฝ่าหัวตกเสียปุ๋ยเลย
เอาปลั๊กไปเสียบอยู่โดมตัว
แข็งกระดือกระเดือบ่สุดเจ้า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อีหยังไงเนี่ย
หลาน
มองยังไง อะไรเมื่อ มาใช้แล้วเนี่ย
จะมาเพิ่นเงียบเลย จะมาเพิ่นเงียบเลย
ก็จากไล่อยู่
ตั้งแต่เช้านี่คอยได้ยินหอดเฮือนพุ่นเลย
ก็จากไล่
เออ แซ่บบ่อันแกงปลากด
แซ่บ
แซ่บโยนบ่
ปรากฏว่า
ว้ายเขาไปทกปลากดได้เมื่อวานเนี่ย
โอ
ปลาเท่าบ้าบ่น่ะ
้
ฮะ
ปลาเท่าบ้าบ่น่ะ
เออ
บาด
กับปลาที่พวกเขาไปตกมาเลยฮะ
มันก็บอกมันใหญ่นะจักหน่อย
มันได้ซ้ำนั่นละ
บ่
ของข่อยได้ตัวซ้ำนี่ ซ้ำนี่โผล่มือนี่แหละตัวเดียวแล้วกันแล้วข่อยเมื่อเลย
จะไปทำไปหมดเลยจะทำมันบ่
ว้ายได้หลายอยู่ดิเนาะมืดเนาะ
ตกใจเนี่ย
พูดแล้วบางเยี่ยมพูดแล้ว
โอ้
มองหน้าบ่
บ่ไอไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยโรงเรียนบางเยี่ยมไป
บ่เขาเลี้ยงปลาซิวไว้บ่
แม่น
พ่อที่เป็นไร นี่ไงนี่ไงโอเคนี่ ไอ้ยืนกำลังนี่นะ กำลังนี่นะ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อตลอดเฮ้อตลอด
ลงไปดูนางก่อน
ย่างบ่เป็นบ่ ยังเป็นบ่ ฮะ เบิ่งแล้วเบิ่งหนังงอแล้วหนังงอแล้ว
อยู่หัวมุมพอดีมืด
ยังเป็นบ่ฮะน่ะ
หัวมุมแบบก็โอ้นั่นลุง
เป็นยังคือให้อุ้ม
เอายิงเอาดินเอา
เอามาให้หลานแหม เจ้านี่เนาะ
โอ้ โอ้บ่หายแล้วบ่หายแล้วบ่หายแล้วฮักคือเก่าล่ะฮักคือเก่าล่ะฮักคือเก่า
แมวแมวแมวไม่
ฮักคือเก่าล่ะฮักคือเก่าล่ะฮักคือเก่า
ลุงชิดขอโทษ
ฮักคือเก่าล่ะฮักคือเก่าล่ะฮักคือเก่าล่ะ
ลุงชิดขอโทษ แม่แกล้งเฉย
ฮักคือเก่าล่ะฮักคือเก่าล่ะ
แต่อยากหยอกมันอะไรมันไปนอน
เออเอาบาดดิโอเคครับผมกดดันแค่นี้สวัสดีครับ
ติดแล้วติดมุมแล้วเนี่ย
มันแดดฮ้อนลูกมันแดดฮ้อนนะ
ขยับแบบขยับไปกัน
อันนั่งนี่ลูกมันแดดร้อนมั้ง
ฮะบอกมาฝั่งนี้ได้ไหมนะ
อันนั่งนี่ลูก
อยู่ฝั่งนี้เลยแบบนี้ถ้ามันเอาเรียมปูนแล้ว
อันนั่งลงลูก มันร้อนน่ะข้างนอกน่ะ กินอะไรนั่นน่ะ อันนั่งลง
เนี่ยดูอย่างพี่แอนทำงานน่ะยายสมอนไปไหนยายสมอนน่ะ
หัวมุม
ดูพี่แอนทำงานนี่นะ
ระดับมัน
ไปไหน
เนี่ยดูพี่ทำงานสุดยอดเลยนี่
สุดยอด แก้ว
ไปหาเบ้เหรอไปหาเบ้ปะหาเบ้ปะ
แต่ว่าป้าไม่ได้ถ่ายผมแล้วลูก ไปแล้ว
แต่เขาเรียกที่มาของไอ้มึงเห็นหน้าหมากินเข่าพี่น้องเฮ้ยมึงเอาเด้อ
ไม่ได้
แกฟังในคลิป
อะ
หน้าหมากินหมากินเข่าคุณรู้
เขาเจ้าเฮ็ดกันลืมจนแล้วแล้วเจ้าของมาเอาหนาตอนสุดท้ายนี่ แมน
มันมาเหยียบเขา
เอาสเต็ปแปด
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ FC ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เอาเล็บร้อย
ถุงมือเข้าหมู่บ้านไปเลยไปแล้ว
อยู่บนแล้วอยู่หมองเก่าหมดเลย หมองเก่าอยู่หลังรถนี่แหละ
ลงไปก็แบบปูนพอแล้วมือ เอาขอบปูนลงมาเลยยิงลงมาเลยเท่านั้น พอแล้ว
เป๊ะ เขาพูดกันเอาด้วย
ปาดพูดต่ำพูด
ไปแล้ว
กวาดไปไกลๆพูดนั่นแหละมันเป็นหลุมไหนในบ่ต่ำ เห็นไหมตรงไหนมันต่ำกว่าลงไป เฮ็ดจะเสียดายแห้งไหลยังเฮ็ดเบี้ยงนั่น ปวดมองไหน เอามา
นี่ฮะสไตล์ลุงจิมครับ
ได้แล้วครับพ้นครบแล้ว
ครบแล้ว8 นาที
ไปแล้วครับ
ที่เหลือก็ลุงผู้เดียวครับบ้านนี้ ยอมมันแล้วอยู่ ตรงนี้ลุงก็จะเทพื้นต่อนะครับ เทพื้นตั้งเสาตั้งแบบ
เอามากวดไปยังเอาหน้ามันกินนะ โอ้ย
ประมาณนี้ครับ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ